ยาวมากเลย นะคะความยาวนี่เป็นกิโลเลยค่ะ ด้านในนี้ก็ทำเป็นสวนสาธารณะแล้วเป็นสะพาน สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับเล็ก Channel พากินพาเที่ยวนะคะ by ไกด์เล็ก คือเล็กนะคะวันนี้มาถ่ายตรงที่สะพานลอยค่ะ เนื่องจากว่าเล็กอยู่ที่เมืองนี้นะคะก็ประมาณ20 กว่าปีกว่าแล้วเห็นจนชินตาจนกระทั่งว่าน้องๆเนี่ยมาหาเรามาเยี่ยมเราที่นี่ค่ะเขาบอกว่าพี่เล็กเขตบ้านพี่เล็กนี่นะสะพานสวยมากนะ เราก็เลยลองมาดู จริงๆมันสวยจริงๆจริงๆข้างในเนี่ยนะ นอกจากที่เขาทำสะพานลอยยาวเชื่อมต่อมาฝั่งนี้นะคะจนกระทั่งมาไปด้านหลังกล้องเล็กเนี่ยนะเดี๋ยวเล็กจะถ่ายไปนะคะข้างในก็ยังเป็นสวนสาธารณะสองรอบข้างนี้ก็คือเป็นอพาร์ตเมนต์ค่อนข้างมีว่าจะเป็นของรัฐหรือเอกชนค่ะนี่ค่ะสะพานลอยเขายาวมากเลย นะคะความยาวนี่เป็นกิโลเลยค่ะ ด้านในนี้ก็ทำเป็นสวนสาธารณะแล้วเป็นสะพานมีเป็นทางเท้าด้วยแล้วก็เป็นทางรถเข็นสำหรับสวด้วยแล้วก็ด้านข้างนี้เป็นอพาร์ตเมนต์หมดเลย นะคะถ้ามองเผินๆ แนวความคิดแบบเล็กเนี่ยนะมันก็คือสะพานลอยทำไมจะสร้างมายาวให้มันเกินงบขนาดนั้นที่ไหนได้เขาทำเป็นสะพานยาวเดินออกมาให้มันดูแบบได้บรรยากาศของการพักผ่อนด้วยค่ะเดินออกมาจากทางสถานีรถไฟเลยนะคะ นี่ค่ะสะพานลอยก็ยาวเชื่อมต่อไปโน่นเลยค่ะ ถึงอพาร์ตเมนต์ฝั่งโน้นเลย โอ้ มันชินตาเราอะนะคะ น้องๆเขาอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็อยู่อีกเมืองหนึ่งคนละเมืองของเล็กมันเมืองใหม่ไง ก็เลยชินตาน้องเข้ามาบอกโอ้ยมันสวยมากเขาบอก นี่ค่ะยาวไปถึงตึกด้านหน้าด้านหน้าคือห้างฮุนไดแล้วก็ตึกออฟฟิศกำลังสร้างใหม่ค่ะ ยาวไปถึงโน้นเลย จากสถานีรถไฟ เดินเขาเรียกว่าชม ต้นไม้ดอกไม้มาเรื่อยๆเลยค่ะถ้าช่วงถ้าเป็นหน้าดอกไม้นะ ออกแบบมาให้มีความสะดวกสบายให้กับประชาชนนะคะในเขตเนี้ยเขต อยู่ในจังหวัดเกียงกิโดนะแต่เมืองที่เล็กอยู่คือเมืองพุนดังค่ะ ตรงนี้ก็เป็นทางบันไดขึ้นมานะคะเป็นทางลงด้วยเพราะว่าฝั่งทางฝั่งนู้นนะคะก็จะเป็นห้างด้วยค่ะ ยาวไปถึงโน้นเลยนะคะ จนไปถึงหน้าสถานีรถไฟเลย ใครๆก็มาก็บอกว่าโอ้ยพี่เล็กสะพานบ้านพี่เล็กสวยแต่ว่าเล็กอะเดอเขาเรียกว่าดูจน นี่ค่ะเพิ่งจะเห็นต้นไม้ที่เขาปลูกเนี่ยเป็นต้นไม้กินได้ด้วยนะคะ เป็นดอกซากุระด้วยมีต้นลูกพลับด้วยนะคะเขาปลูกไว้ในสวนเนี่ยค่ะ เนี่ยบนสะพานลอยนะคะเนี่ยเขาก็จะมีจุดให้ จุดเขาเรียกว่ายืนถ่ายรูปชมวิว นี่ค่ะเมืองก็เป็นเมืองพุนดังนะคะที่เล็กอยู่เนี่ยค่ะแล้วก็ข้างๆนี่จะเป็นด้านข้างทั้งหมดที่เป็นที่อยู่อาศัยทั้งหมดเลยนะคะเป็นอพาร์ตเมนต์นะคะเมื่อวานก็หิมะเพิ่งจะตกนะคะ อันนี้เป็นสะพานแบบ ดูแบบสวยหรูมากนะเล็กก็เพิ่งจะสังเกตเพราะมันชินตาของตัวเองนี่แหละอย่างว่า น้องๆมาเราก็เลยเดินออกมาหน่อยเพราะว่ามากัน 3-4 คน นะคะแต่ละคนบอกว่ามันสวยมากนะคะ เขาก็ใส่ไอ้นี่ค่ะไอ้ยา นี่ค่ะเดินยาวนะคะ และยังมีลิฟต์ขึ้นลงด้วยนะสำหรับสวนะ ฝั่งโน้นไปถึงโน้น ตรงโน้นก็คือสถานีรถไฟ ปกติเราก็จะเห็นแค่สะพานลอยข้ามถนนใช่ไหมคะจากฝั่งโน้นมาฝั่งนี้ นี่ยาวไปถึงโน้นเลยค่ะ เดินผ่านสวนสาธารณะแล้วก็เดินฟากไปถึงฝั่งทางโน้นอีกก็ยังเป็นสะพานยาวได้อีกค่ะยาวมากเลย เราก็เพิ่งสังเกต ข้างหน้านี่ก็เป็นลิฟต์นะคะ ไม่ขึ้นลิฟต์ก็เดินได้สบายค่ะฝั่งโน้น สุดทางสุดนะคะที่เป็นตึกนั้นก็เป็นสถานีรถไฟ นะคะแล้วก็ไปมาประจำเขาจะเข้าโซลหรือไปต่างจังหวัดได้หมด ไป ชมวิวทิวทัศน์ได้สบายๆ ลมแรงมากค่ะวันนี้ ตึกนี้ก็กำลังสร้างใหม่ค่ะ ชมสะพานลอยยืนตรงนี้สวยงามค่ะ นี่ก็เป็นทางลงนะ ถ้าเป็นที่เป็นร่องยาวๆแบบนี้สำหรับคนที่จูงจักรยานมานะคะเอาจักรยานลง ตรงนี้ก็เป็นแผนที่ที่เขาทำสะพานนะคะตรงจุดไหนจุดไหนเขาก็บอกหมดเลยค่ะ ตรงจุดที่เล็กพาเดินไหมคะนี่ขนาดสะพานนะคะ ในที่สวนสาธารณะ2อพาร์ตเมนต์ทั้งหมดเลยค่ะ นี่ค่ะก็พามาชมสะพานลอยเนาะที่มีความสวยงามนะคะ หวังว่าทุกท่านคงจะชอบนะคะได้ก็ดูชินตาแล้วนะคะแต่คนอื่นน้องๆมาบอกว่ามันสวยมากนะคะเราก็เลยมาส่องแล้วก็มา เขาเรียกว่าท่านผู้ชมได้ชมดูนะคะในเขาเรียกว่าวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนเกาหลีในปัจจุบัน โอเคค่ะหวังว่าทุกท่านคงจะชอบแล้วก็เพลิดเพลินนะคะหวังว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้หน่อยค่ะสวัสดีค่ะ